สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคน สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนเด้อ วันนี้จะพามาดูตะภาพ ตรงนี้คือเป็นสระกลางหมู่บ้านของบ้านตะเคียน สระขอมโบราณ มีปลา มีตะภาพ มีปลาหลายชนิดพี่น้อง เป็นสระโบราณ สระศักดิ์สิทธิ์ เป็นสระคู่บ้านคู่เมือง ของบ้านเฮาบ้านตะเคียน ตะย่านบ่พี่น้อง ซึ่งอยู่ใจกลางหมู่บ้านเลย ใกล้วัด
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องกันซันเดย์ ชาแนล วันนี้ผมก็จะมา ชมสระกลางหมู่บ้านของผมนะครับ
ไปไป ตามเลยครับ ชมต่อ ชมต่อ ชมสระน้ำ ชมสระน้ำโบราณ เป็นตาย้านบ่พี่น้อง สระอยู่กลางหมู่บ้าน อยู่ข้างวัด ยามมื้อคืนดึกๆ บ่มีผู้ใดค่อยกล้าย่าง หาลางคืน คือจั่งมีเสียงคนเว้า แต่บ่เป็นภาษา ตาย้านพี่น้อง ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ ก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ เป็นตาย้านพี่น้อง มีต้นไม้อยู่รอบข้าง อันนี้ก็ทางเข้าวัด เป็นตาย้าน เป็นตาย้าน รอถ่ายตะพาบน้ำก็ไม่ขึ้นเลย ทุกวันขึ้น พอเราจะถ่ายมันไม่เห็น ข้างวัด ข้างวัด อันนี้ก็เป็นศูนย์เด็กเล็กเก่าของบ้านตะเคียน เป็นศูนย์เด็กเล็กเก่า แต่เดี๋ยวนี้ย้ายออกไปแล้ว ไปอยู่นอกหมู่บ้านแล้ว อันนี้ก็คือศาลปู่ตาประจำหมู่บ้าน อันนี้คือศาลปู่ตาของบ้านตะเคียนเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองศาลหลักเมือง ประจำหมู่บ้าน ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครมาขออะไรมักจะได้ อยู่ข้างวัด ซึ่งมีผู้คนมากราบไหว้ บนบานศาลกล่าวอะไรก็เยอะแยะ เดี๋ยวโอกาสหลังโอกาสหน้าเดี๋ยวสิเล่าประวัติให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ก็สิขอจบอยู่เพียงแค่นี้ ขอให้ FC พี่น้อง มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย คิดอีหยังขอให้สมปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และอย่าลืมกดติดตามให้กันซันเดย์ในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ